ยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้
ใครเคยได้ยินเพลงเยลลี่ยุทธสุรินทร์กันบ้างครับ ดังมากๆเลยนะครับใน TikTok ตลาดสุรินทร์วันนี้คึกคักสุดๆไปเลย มีเยลลี่ที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ แต่แล้ว
Tung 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 sahur.
TungtungSahur โผล่มา เดินมาแล้วตุงไล่ทุบตีชาวบ้าน แม่ค้าปิ้งไก่โดนตีไหล่ คุณป้าขายส้มตำโดนทุบครก เด็กที่กำลังเต้นโดนจ้องตาจนร้องไห้ไปเลย ตลาดสุรินทร์แตกกระเจิงครับ เหลือแค่เยลลี่ยุทธสุรินทร์ที่ยังยืนอยู่ได้ แต่แทนที่จะหนีครับ เยลลี่เปิดเพลงดัง พร้อมยื่นเยลลี่1ชิ้นให้กับตุงตุง เอ้าลองกินดูดิ ตุงตุงนิ่ง กลืนเยลลี่เข้าไปแบบงงๆ เขาขยับขาโยกหัว แล้วจากนั้นตุงตุงเต้นกับเยลลี่ยุทธสุรินทร์เพลินจนลืมความโกรธไปเลยละครับ มีข้อคิดมาฝากครับว่าบางทีเนี่ยที่คนโกรธเขาก็แค่หิว เหมือนกับเจ้าตุงตุงที่มันมาไล่ทุบตีคนในวันนี้นะครับ มีงานวิจัยที่บ่งชี้ว่าเด็กที่ต้องไปเรียนด้วยความหิว มีประสิทธิภาพในการเรียนที่ต่ำลง ทั้งอาจส่งผลกับพฤติกรรมด้านลบ แล้วก็อารมณ์โกรธอีกด้วยนะ ดังนั้นอย่าเพิ่งรีบตัดสินใครนะครับ ในเวลาที่เขากำลังโกรธหรือดูเกรี้ยวกราดอยู่ จริงๆแล้วอาจจะยังไม่ได้กินข้าวก็ได้นะ คิดยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยาก